7000 แล้วก็700 1,707,000 บาท มีแต่เจ็ดกับเจ็ด สวนแสงธรรมน่าจะอาจารย์จะถึงวัดประมาณสัก6 โมง สวนแสงธรรมวันที่4 พฤษภาอาจารย์น่าจะถึงวัดประมาณ6 โมง เพราะว่าเขาจะใส่บาตรกันตอน7 โมง อาจจะ6 โมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ยก็ใส่บาตรเจ็ดแต่บางทีมันก็ใส่บาตร6 โมงครึ่งนะบางทีก็ใส่บาตร7 โมงแล้วแต่อย่างหน้าร้อนๆอย่างเงี้ยรู้สึกจะใส่บาตร7 โมงเพราะแดดมันจะแรง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินไกลไม่ไหวร้อน อาจารย์มองไม่เห็นคอมเมนต์แสดงว่าหนูไม่มีบุญใช่ไหมคะถามจนเหนื่อยพิมพ์เนี่ยเห็นแต่กูไม่เห็นคำถามมึง พระไตรปิฎกเกี่ยวกับการสวดพันยักษ์ใหญ่มีบันทึกว่าไหมครับไม่มีอะนะ ซึ่งมาค่ะสวนแสงธรรมใช่ไหมคะ ใช่ มีหนี้สินเยอะมึงก็ใช้หนี้เขาสิ อาจารย์เก่งฟิสิกส์ไหมไม่เก่งอะนะเพราะกูไม่ได้เรียนวิทย์คณิต ผม save เลขที่บัญชีไว้รายการโปรดเลยได้ไหมครับไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้บัญชีนี้ไว้ตลอดไปตลอด ถ้ามันมีกองบุญที่นอกเหนือจากกองบุญของพระ เออว่ะตอนเนี้ยยังบันทึกได้นะเพราะคิดว่าบัญชีนี้มันยังเป็นพระอยู่เดี๋ยวหลังจากนี้เราทำบุญ หลวงพ่ออีกรอบหนึ่งก็คงจะต้องเป็นบัญชีนี้ ลืมไปก็ไม่จำเป็นต้องปิดก็นับหนึ่งใหม่ได้เลยอาจารย์จะใช้วิธีการตัดศูนย์ ศูนย์จบปุ๊บก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ไม่จำเป็นต้องปิดบัญชีเพราะว่ายังเกี่ยวข้องกับวัดอยู่ เออใช่เพราะว่าเราตัดศูนย์ตัดศูนย์แล้วชี้แจงได้ไม่มีปัญหาแล้วเงินเราก็โอนออกครั้งเดียวไม่ได้โอนออกหลายยอดก็จะไม่มีประเด็น เราทำทุกอย่างอย่างรัดกุมเพื่อที่จะให้ตรวจสอบได้อย่างสะดวก ไม่ไม่ไม่ยากลำบาก ยอด statement กระทบตรงกับใบอนุโมทนาบัตรวัดจบแค่นั้น สบายสบายไม่มีปัญหา ทำทุกอย่างโปร่งใสทำบองกองบุญเสร็จหนึ่งปุ๊บเอากองบุญนั้นมา ดึง statement ออกมาทุก transaction ชี้แจงโพสต์เลย จบ เออนั่นแหละ save ไว้เลยอันนี้ถ้ายังทำบุญเกี่ยวกับวัดวาอารามอยู่ก็ยังคงเป็นบัญชีนี้ต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเลยง่ายๆเราสามารถโอนบัญชีนี้ได้เรื่อยๆเวลาอาจารย์บอกบุญอย่างเงี้ยร่วมทำบุญได้เลย หึ ถามเลย อาจารย์ว่างแล้ว หรือจะเอาตอนกี่โมงสองทุ่ม มันจะได้ไม่ดึก โอเค เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอาจารย์จะคุยกับทนายพัฒน์นะ สนจอเรื่องงานศพ ทำบุญทอดผ้าป่าได้อะไรก็ได้บุญไงได้ทอดไง ได้ถวายทานไงได้สละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวไง วันไหนวันนี้เนี่ยอีกประมาณ10 นาทีเนี่ยเดี๋ยวทนายพัฒน์จะขึ้นจอกับอาจารย์เนี่ยจะชนจอกัน ต้องจ่ายรายวันวันละ1,500ควรทำยังไงคะ อ้าวแล้วมึงไปกู้เขาทำไมล่ะมึงก็ต้องใช้คืนเขาสิจะทำยังไงล่ะ ใช้คืนไม่ได้ก็ต้องไปหาตังค์มาใช้คืนเขาเพราะมึงไปยืมเขามานี่มึงไปตกลงกับเขาไว้นี่ มึงจะมาหลบเลี่ยงในการไม่ใช้ได้ยังไงอะในเมื่อมึงมารับปากว่ามึงจะคืนได้แต่ถึงเวลามันคืนไม่ได้ ก็ต้องรับผิดชอบ แล้วมันเป็นรายวันอะเขามาทวงมึงมึงจะทำยังไงอะเอาตัวรอดได้เหรอ เนี่ยมึงไม่คิดตั้งแต่แรกไง แล้วมานั่งเครียดทีหลังมันจะช่วยอะไรใครได้ ขอคาถาขายของนี่หน่อยค่ะทำงานทำงานทำงานขยันขยันขยันอดทนอดทนอดทนฉลาดฉลาดฉลาด จบ ขอคาถาเลิก ขอคาถา move on หน่อยค่ะเลิกโง่เลิกโง่เลิกโง่เลิกคันเลิกคันเลิกคัน เลิกคุยเลิกคุยเลิกคุยเลิกควายเลิกควายเลิกควาย จบ อยากมีแฟน มึงก็ไปหาเอาสีมาถามกูกูจะตอบมึงยังไงล่ะกูจะหาให้มึงได้เหรอ
ครับ
เขาเชิญเราเหรอ แล้วเราว่างเหรอ เออแล้วเขาแถลงกี่โมง ส่วนอะไรนะ คืออะไรอะ อ๋อ อ๋อก็ไม่ทัน อะคนตื่นคุยจะไปชนวันนั้นอะมันไม่ทันเนี่ย อะแล้ววันที่อาจารย์นัดของไปดูของอะมันกลับทันเหรอ อ๋อกลับทันอ้าว อ๋อเราก็ไปงานแถลงข่าวไม่ได้ ใช่หรือเปล่า อ๋อวันที่แถลงข่าวก็คือวันที่เขาให้ตั๋วมาดูน่ะเหรอ อ๋อ ควรต้องไปไหมวะ อันนี้เขาเชิญหรือว่าคิดหรือว่าใครเป็นคนพูดเนี่ย มันจำเป็นต้องไปไหมวะ อาจารย์น่ะไม่ได้ดูอยู่แล้วแต่หมายหมายความว่าคือหมายถึงว่าเขาแถลงข่าวออกสื่ออะไรมาสมควรแก่การไปไหม เออ รันวงการบันเทิงอะเนาะ ควรแก่การไปไหมเนาะ เออต้องให้คำตอบวันไหน ไม่งั้นเราก็ต้องเลื่อนคุณกิ๊กอะ ถ้าเรานัดคุณกิ๊กคนเดียวใช่ป่ะตอนเนี้ย อาจจะต้องเลื่อนคุณกิ๊กถ้าจะไปเดี๋ยวขออาจารย์ตัดสินใจวันหนึ่งพรุ่งนี้ให้คำตอบทันไหม อ๋อคุณพจน์อานนท์เชิญ เนี่ย ไอ้ตาลพิมพ์มา คุณพจน์อานนท์เขาเชิญให้ไปแถลงข่าวงานเปิดตัวหนังหลวงพี่อะไรนะคนหลวงพี่แจ๊ส วันที่29เอ้ย วัน29เมษายนหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง ให้ไปงานแถลงข่าวเปิดตัวหนัง ก็เลยว่าวันที่20เท่าไหร่นะเจ็ด29ทุ่มหนึ่งที่ไหน สยามพารากอน สลาพารากอนซีนีเพล็กตอนทุ่มหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเออจะไปดีปะวะ งานแถลงข่าวเปิดตัวหนัง เงินใครเงินมันปะวะจัดงานพ่อฉันตายแม่ฉันก็จัดใหญ่ประกันเยอะแยะก็เรื่องของมึงไงไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย มึงอยากจะจับมึงก็จับไปสิก็เรื่องของมึงมันเงินมึงสมองมึงปัญญามึงสติมึงเงินมึงไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยมึงอยากจัดจัดเลยกูห้ามมึงเหรอ กูบอกหรือเปล่าว่าอย่าจัดกูไม่ได้บอกมึงนี่มึงอยากจะจัดให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงก็จัดไปสิมันเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ ก็ใช่ไงเออก็ใช่ไงแล้วมึงมาพูดทำไมล่ะ มันเกี่ยวอะไรกับกูสารแหนไปคุยที่อื่นไม่ต้องมาคุยกับกู อย่ามาวุ่นวายกับกูเดี๋ยวกูด่าฉีกหมดนะ มึงอยากจะจัดก็จัดไปกูไม่ได้ด่ามึงนี่กูไปด่ามึงกี่โมงล่ะ สันดาน พูดให้เป็นประเด็นเพื่อก็พูดให้มึงฉลาดไง พูดให้คนที่เขาไม่อยากจัดมึงมีความตั้งใจในการจัดมึงมีตังค์มึงก็จัดไปแต่มันมีอีกหลายคนที่มึงคนประเภทอย่างมึงนี่แหละ ไปกดดันชาวบ้านเขาป้าข้างบ้านสันดานอย่างมึงนี่แหละ สันดานชั่วๆอย่างมึงนี่แหละไปเที่ยวกดดันชาวบ้านเขา สันดานประเพณีต้องทำนะมึงไม่ทำไม่ได้นะไม่งั้นอกตัญญูนะก็สันดานอย่างพวกมึงนี่ไงกูเลยด่า กูกำลังพูดให้คนที่เขามีปัญญาเขาต้องการเดินออกจากประเพณีเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนไปเจียจ่ายเงินจ่ายทอง แทนที่มึงจะเอาเงินที่มึงพูดว่าเงินประกันมึงไปใช้หนี้มึงกลับกลายเอาเงินเหล่านี้ไปล้มละเนระนาดกับการจัดงานศพ ถ้ามึงมีตังค์มึงไม่เดือดร้อนไม่มีใครว่าอะไรมึงจัดไปเลยแต่มันมีคนเดือดร้อน และอีประเภทป่าขวางโลกแบบมึงนี่แหละ ไปเที่ยวบอกเขาด่าเขาว่าอกตัญญูมึงไม่จัดงานให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงไม่จัดงานให้มันดีๆไม่จัดงานให้สมกับฐานะมึงไม่จัดงานอย่างนั้นอย่างนี้ มึงไปด่าเขาไงกูเลยออกมาด่านี่ไง มึงมีเงินมึงจัดไปเลยมึงจะจัดให้ล่มจมล้มเหลวชีวิตมึงจะล่มจมขนาดไหนใครก็ไม่ว่าอะไรมึงหรอกถ้ามึงพอใจในการจัด แต่มันมีอีกหลายคนที่ไม่ได้อยากจัดแต่มันมีคนไปด่าเขาไง ว่าถ้าไม่จัดเท่ากับชั่วไม่จัดเท่ากับเลวไม่จัดเท่ากับอกตัญญูต้องเลี้ยงเยอะๆต้องเลี้ยงเยอะแยะ ไปยุ่งอะไรกับเขาชาวบ้านพูดเพื่อกูไม่ได้ยุ่งกับมึง กูพูดให้กับคนที่เขาต้องการเดินออกจากเรื่องนี้ มึงน่ะมายุ่งอะไรกับกูกูจะพูดที่มึงยังพูดได้เลยทำไมกูจะพูดไม่ได้ล่ะ สันขวานใส่หัวกระบาลออกไป มึงไม่พอใจมึงไปจัดงานศพโคตรพ่อโคตรแม่มึงเดี๋ยวไม่ต้องมายุ่งกับกูกูไม่จัด และอีกมีอีกหลายคนที่เขาไม่ต้องการจัดหมดเป็นแสนๆมึงจะจัดไปเพื่ออะไรก็แล้วแต่มึงมึงอยากจัดก็จัดไปกูพูดเตือนสติสำหรับคนที่ยังเป็นหนี้เป็นสิน สันดาน มึงอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านเขา เออ คนเขามีจะจัดกูไม่ได้ว่าอะไรแต่คนไม่มีมันจัดต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา กูเตือนสติต่อคนเหล่านี้ มึงจะปล่อยให้สังคมมันเป็นแบบนี้หรือไง สันขวาน จะขึ้นยัง ขึ้นยังไงอ่ะ ก็ใช่ไงแล้วแต่ใครจะจัดยุ่งกับประเพณีคนอื่นกูจะยุ่งมึงจะทำไมล่ะ มึงมีปัญหากับกูเหรอ กูจะยุ่งอ่ะทำไมอ่ะ มันมีหลายคนที่อยากให้กูพูดไงมันมีหลายคนที่เขากำลัง เจอปัญหาความทุกข์เหล่านี้ไง กูเลยพูดทำไมอ่ะกูแตะไม่ได้เหรอ มันเป็นประเพณีมึงคนเดียวเหรอมีหลายคนอยากจะเดินออกจากประเพณีเยอะแยะ แต่ไม่กล้าเดินออกเพราะไม่มีความเห็น ไม่มีความเห็นที่ถูกต้องมีแต่ความเห็นผิด นายยังไม่เห็นขอมาเลยอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ ยังไม่มีขอใครขอมา ก็ขอคนจอก็ไม่เห็นมีมามันต้องกดยอมรับไงเวลาเขาขอชนจอไม่ใช่เหรอ เวลาเขาขอมาปุ๊บก็กดชนจอได้เลย กดขึ้นได้เลย ไม่เราพิมพ์อย่างนี้พิมพ์ชื่อคนตื่นทำเสร็จแล้วกดไปที่ไลฟ์ จิ้มไปที่หัวเดินบนคอพิมพ์จดคำว่าไลฟ์มันจะขึ้นช่องเดียว พอพิมพ์คำว่าคนตื่นทำเสร็จไปด้านบนมันจะมีแท็บ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าไลฟ์พิมพ์คำว่าคนตื่นทำด้านบนจะมีแถบให้เลือกว่ากดคำว่าไลฟ์ เดี๋ยวลองหาดูสิของเราจะหาเจอไหม เฮ้ยจริงเหรอ แสดงว่าช่องเรามันไม่มี แสดงว่าโดนปิดกั้นเอาแล้วกูไปเชิญใครขึ้นมาเนี่ย
อาจารย์เบียร์สวัสดีครับ
เออหวัดดีจ้า
ผมไปเจอกับอาจารย์เบียร์ได้ไงอ่ะอาจารย์เบียร์ผมขออนุญาตคุยแป๊บหนึ่งได้ไหมอาจารย์เบียร์กดมาหาผมเหรอ
เออนั่นน่ะสิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อนพอดีอาจารย์มีคุยกับทนายพัฒน์น่าจะกดผิดขอโทษที
เอาเสียดายเลยผมกะจะ test อาจารย์ซะหน่อย
เออเออ
ไว้ปีหน้าได้ไหมอาจารย์จองคิวได้ไหม
เอาไว้เดี๋ยวคุยกันอาจารย์กำลัง
ไว้ปีหน้าได้ไหม
เออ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 สาธุ เอออนุโมทนา ทนายพัฒน์ เดี๋ยวอาจารย์พูดก็ได้ นะครับ นะครับ นะครับเยา กฎหมายเรื่องหนี้สิน เออแล้วทำยังไงอ่ะ ไม่มี ไม่ได้อะ อ๋อ ใช่ ค้นหาแรก มาไม่ได้อะ ไม่รู้ เออใช่ ไม่ได้เราแล้วจะขึ้นยังไงอะ เนาะคนละช่อง จะเอาช่องไหน นายพัฒน์ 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 เล่ากฎหมายครอบครัว ทนายคลายทุกข์นะ เออกดเปิดหรือเปล่ามันไม่ขึ้นอะ ไม่ได้ปิด ก็เปิดอยู่เนี่ยกลุ่มผู้ชมไม่ตรงกันมันขึ้นอย่างนี้ ทั้งสองช่องเลย แล้วก็ที่เหลือก็ไม่อยู่ในไลฟ์ กลุ่มผู้ชมไม่ตรงกัน ทำไมไม่ได้วะแปลกเลยอะทำไม PK ไม่ได้วะ เออเมื่อกี้ยังขึ้นได้อยู่เลยอะ ให้มันเลือกให้เมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นอะ ทำไมไม่ได้วะแปลกมากเลย
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเอ๊ะทำไมเรา PK กันไม่ได้เนาะเมื่อกี้ก็ยังมีคนขึ้นก่อนหน้าทนายพัฒน์คนหนึ่ง
เป็นแบบ PK ไหมครับขึ้นก่อนหน้านั้น
ใช่ PK